สวัสดีค่ะใบตองแห้งOn Air นะคะมาแล้วเวลาเดิมนะคะเอ๊ะ มีรถเมล์ไหมคะช่วงนี้ต้องโบกให้จอดหน่อย <laughs> มีไหม
<laughs> จอดป้ายไหน
ป้ายไหนละสิ กำลังจะบอกว่ารถเมล์สาย 44 นะ
ครับ <laughs> ท่าเตียน
<laughs> ท่าเตียนนะคะไม่ใช่สาย 8นะปกติสาย8ไปแฮปปี้แลนด์อ่ะเข้าเรื่องก่อนนะคะม.44
จะจอดป้ายไหน จะจอดป้ายไหนครับ
จะจอดป้ายไหนจะปิดล้อมธรรมกายได้ถึงเมื่อไหร่นะคะวันนี้เป็นประเด็นที่พี่ถึกมาพูดคุยวิเคราะห์กัน วันที่ 12
วันนี้วันที่ 27 ใช้ม.14 มาตั้งแต่วันหวยออกวันที่ 16แล้วหวยจะออกอีกวันอีกงวดแล้วนะฮะ
ง่ายเนาะ <laughs> แต่วันนี้อ่ะ
ก็ปรากฏว่า ก็ยังล้อมธรรมกายมา12วันแล้วก็ดูเหมือนว่าจะยัง
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่า เราถอยออกมามองแบบ ไม่ต้องพูดข้างไหนเลยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคำถามตอนนี้ก็คือว่า
อย่างนี้ก่อน
แล้วจะไปยุติตรงไหนอ่ะจะไปจอดป้ายตรงไหนอ่ะ
เหมือนไหม เข้า ออก จะเข้าหรือจะออกแบบนี้ไหม
ใช่ คือสรุปแล้ว
เหมือนชักเขย่อไหมอะ
การใช้ม.44 นี้จะไปสิ้นสุดตรงไหน
ค่ะ
แล้วหมายถึงว่าอะไรคือเป้าหมายใช่ไหมฮะ ถ้าเราคิดแบบทหารเนี่ย
แต่พี่ถึกจะพูดว่าอะไรคือเป้าหมายไม่ได้เพราะเป้าหมายของการใช้ม.44 เรารู้อยู่แล้วว่ายืนยันว่าต้องการที่จะจับตัวพระธรรมชโย
นั่นคือเป้าหมายที่ประกาศ
เป้าหมายที่ประกาศ
แต่เป้าหมายจริงคืออะไรแล้วก็ต้องการอะไรแน่ใช่ไหมฮะทีนี้ประเด็นก็คือว่าถึงตอนนี้ไม่ว่าเป้าหมายอะไรก็ตาม คำถามก็คือว่าจะไปลงตรงไหน จะไปหยุดตรงไหนใช่ไหมฮะ ถ้าผม แบบกองทัพเนี่ยเขาก็จะมีนายทหารยุทธการ
ค่ะ
ถ้าเราสมมุติตัวเองเป็นนายทหารยุทธการฝ่ายกองทัพ ส่วนที่เข้าไป บัญชาการในการแบบคล้ายๆกับว่า
ในการลบในยุทธศาสตร์อะไรอย่างนี้
ปิดล้อมธรรมกายในการรบครั้งนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็จะต้องกุมขมับ ทำไง คือมันเหมือนกับเอ๊ะ อะไรคือจุดที่จะเป็นชัยชนะอะไรคือจุดที่จะ ยุติได้ใช่ไหมฮะ แล้วตอนนี้อยู่ในภาวะอะไรภาวะที่ถอยก็ไม่ได้ ถอยก็ไม่ได้มาถึงขั้นนี้แล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่บุกก็ไม่ได้ ใช่ไหมฮะคุณจะบุกวัดเนี่ยทำไง คือบุกแล้วเกิดไม่เจอตัวธรรมชโยแล้วทำไง
แต่เข้าจริงอย่างนี้ก่อนคือตอนนี้
แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าในทางการข่าวรู้ไหมว่าธรรมชโยอยู่ไหน
ดู
คือจริงๆแล้วก็ไม่รู้แล้วก็ถามว่าสรุปแล้วเนี่ย
ค่ะ
คุณจะเข้าไปจับจะเข้าไปในวัดเข้าไปแล้วเกิดไม่ได้ตัวธรรมชโยเลยแล้วเกิดแบบคล้ายๆว่าต้องปะทะกันต้องไปลุยกันแล้วมันก็ไม่ใช่ภาวะแบบปี53ที่จะไปใช้อาวุธใช้อะไรได้ใช่ไหมฮะอันนั้นเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นพระเป็นอุบาสกอุบาสิกาแล้วจะทำยังไง
ค่ะ
ถึงแม้ว่าใช้คนเข้าไปก็อาจจะมีการใช้ แรงใช้อะไรต่างๆแต่ก็มันก็เหมือนกับมันก็เป็นภาพที่ไม่ได้เหมาะไม่ได้สวยอะไรแบบนี้คือเพราะฉะนั้นนี่ภาวะที่มันเกิดขึ้นก็คือถามว่า แล้วจะจบยังไง
แต่ที่จริงแล้วถ้ามองอีกอันนี้คือมองแบบไม่ได้รู้เกี่ยวกับยุทธศาสตร์อะไรนะคะแต่คือเหมือนกับตอนนี้ก็พยายามตัดถ้าพูดถึงการไปซ้อมแล้วเหมือนตัดทางตรงไหนได้ตัดตรงนู้นได้ตอนนี้ดูเหมือนกับว่าก็เดี๋ยวจะให้ออกมาเองเหมือนกับว่าตัด ลำเลียงการอาหารเข้าไปเรื่องของน้ำเรื่องของฝาอินเทอร์เน็ตอะไรแบบนี้หรือเปล่า
คือตอนนี้ก็เถียงกันว่าตัดน้ำตัดอาหารไหม ก็ปรากฏว่าเราก็ดูข่าวก็เห็นใช่ไหมเมื่อเช้าก็ยอมให้ส่งข้าวกล่องไป300กล่องแต่ว่าคนมีตั้งมากมาย
ค่ะ อืม
ไม่ใช่แค่300แล้วก็ถามว่าแล้วอาหารสดนี่ก็ไม่ให้เขาลำเลียงเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วยังไงฮะแล้วทีนี้ก็ภาวะอย่างนี้เนี่ยก็คือแบบถ้ายิ่งบอกว่า ไม่ส่งอาหารใช่ไหมฮะแล้วก็เขาไปแขวนป้ายบอกว่าเนี่ยให้
อืม ใช่บอกว่าตอนนี้
อดแล้วนะอะไรเงี้ยเราต้องการอาหารนะอะไรเงี้ย
อืม ขาดแคลนแล้วค่ะ
ก็ถามว่าภาวะอย่างนี้เนี่ยรัฐบาลจะทนอยู่ได้ทนใช้วิธีการอย่างนี้อยู่ได้นานเท่าไหร่
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันก็จะเป็นปัญหาย้อนเข้าตัวเองใช่ไหมเพราะว่า ในภาวะอย่างนี้คือ สิ่งที่เราเห็นมันก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยถึงแม้ว่าจะถูกตราหน้าว่าปกป้องธรรมชโยอะไรก็ตามแต่ เขาก็ไม่ได้เป็นผู้ทำผิดคิดร้ายแบบในแง่ที่ว่าเขาแบบไม่ได้เป็นอะไรแบบเขาก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาในมุมหนึ่งใช่ไหมตอนนี้ภาวะนี่ก็คือแบบมันก็คือแบบคุณจะใช้มาตรการอะไรกับคนเหล่านี้ซึ่งมันอีหลักอีเหลือ
ค่ะ อืม
มันอีหลักอีเหลือใช่ไหมมันอีหลักอีเหลือตรงที่ว่าใช้ความรุนแรงก็ไม่ได้ใช้อะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมถึงแม้ว่าจะพยายามออกข่าวอย่างเช่นว่ามี
ค่ะ
ศิษย์ธรรมกายวันก่อนก็มีอาวุธมีอะไรเมื่อวานนี้ก็จับ เมื่อวานก็จับนายตำรวจนายตำรวจก็เป็นคุณพลตำรวจตรี รุ่งโรจน์เพกนันท์ ที่จริงแกเป็นอดีตผู้สมัครสสเพื่อไทยสอบตกนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าแกก็อายุตั้ง73แล้วนะฮะแล้วก็
อืม
เคยเป็นกรรมาธิการศาสนา
ค่ะ
เป็นมาตั้งแต่ปี56เป็นอะไรต่างๆนี้แล้วก็เคยไปเสนอผู้ศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติก็คือแบบ ลักษณะก็ไม่ใช่พวกประเภทแบบรุนแรงอะไรแล้วก็คำถามก็คือว่าพกมีดกับพกเสื้อเกราะ
อืมอืม
ปืน อดีตตำรวจพลตำรวจตรีนี่ควรจะมีปืนไหมฮะ ควรจะมีปืนใช่ไหม
อืม
เขาก็ไม่ได้พกปืนมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว่าจะเป็น อะไรอะ ชนวนที่แบบไปอ้างอะไรได้เพราะฉะนั้นภาวะท่านนี้ผมก็มองว่ามันอยู่ในภาวะอีหลักอีเหลือ
ค่ะ อืม
จะทำยังไงต่อ
อืม
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยใช่ไหมหลังจากที่มีคณะสงฆ์ออกมา ตามจังหวัดต่างๆออกมาเรียกร้องให้ยกเลิกม.44
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็เห็นว่ามีข่าวว่าเนี่ยระดมศิษย์ธรรมกายระดมพระจากต่างประเทศจากทั่วประเทศมา
อืม ทั่วประเทศมา
เขาใช้คำว่าระดมแต่ผมก็คิดว่าพระก็เดินทางกันมาเองถ้าระดมต้องมากกว่านี้มา 200-300 องค์มาอยู่ที่ตลาดกลางใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าถ้าเกิดมีคนมามากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอยู่ที่ตลาดกลางรัฐบาลจะทำยังไง
ค่ะ อืม จะทำยังไงเออ
นี่มันก็กุมขมับถ้าผมถึงบอกว่าถ้าผมสมมุติตัวเองเป็นนายทหารฝ่ายยุทธการที่มา คล้ายๆกับว่ามาคิดเรื่องการยุทธครั้งนี้เนี่ยคือ มันเป็นเป้าหมายที่จบไม่ได้อะ
มือสองข้างนี่ก่ายหน้าผากนี่ยังไม่ได้เลยนะ
จบไม่ได้แล้วไม่รู้จะลงตรงไหนแล้วก็คล้ายๆกับว่าเอ๊ะจะไปจบตรงไหนถอยก็ไม่ได้นะ
เออ ค่ะ
ถอยก็เสียอีกใช่ไหมฮะไอ้กองเชียร์ที่ยุกันอยู่เยอะๆก็เสีย
อืม
ถอยก็ไม่ได้อีกเสียอีกใช่ไหมฮะคือถ้าใช้ม.44
ค่ะ
มาถึงขั้นนี้แล้วทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะฮะ ก็เสียนะ
ไม่ศักดิ์สิทธิ์อีก
ก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกนะเพราะฉะนั้นนี่ภาวะนี่ผมถึงมองว่ามันเป็นภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วยิ่งอยู่ไปเนี่ยมันก็ยิ่งเกิดปัญหา
อืม
ใช่ไหมฮะมันยิ่งเกิดปัญหามันยิ่งถูก รุมเร้าตอนนี้ก็คือแบบคล้ายๆกับว่าหลังจากที่มีคุณลุงเนี่ยก็ไป
ค่ะ ผูกคอที่เสาส่งสัญญาณอืม
ผูกคอตายอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็เกิดแรง ถึงแม้ว่า มันเกิดแรงสองด้านด้านหนึ่งมันก็คนสะเทือนใจ
ค่ะ อืม
และอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะฮะก็หมายถึงว่า คนที่ เกลียดชังวัดธรรมกายก็ออกมาแสดงความสะใจเยาะเย้ยสมน้ำหน้า
ค่ะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นสองภาวะก็คือหนึ่งความแตกแยก
อืม
ความแตกแยกในสังคมมันชัดเจนความแตกแยกในสงฆ์ในอะไรต่างๆ
ค่ะ
การที่พระออกมาแสดงตัวมันก็ชัดเจนความแตกแยกแล้วมันก็เกิดความเสื่อม
อืม อืม
คือภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ยความเกลียดชังที่มีต่อกันความ รุนแรงที่แบบประเคนก็ใส่กันเนี่ยนะฮะแทนที่จะประเคนอาหารเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือแบบไปประเคนความรุนแรงความเกลียดชังก็ใส่กันเนี่ยนะฮะมันก็กลายเป็นภาวะที่ ไอ้ที่บอกว่าจะลงศาสนาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเอ๊ะศาสนาเรายิ่งเป็นยังไง
อืม ค่ะ
ยิ่งไปยิ่งมายิ่งมันเหลือมแบบยิ่งมันอะไรอ่ะมันจะเสื่อมลงไปทุกฝ่ายหรือเปล่า
คือตอนนี้กำลังงงทั้งแบบทางโลกทางธรรมมันเอามารวมกันหมดแล้วหรือว่ายังไง
คือตอนเนี้ยใช่ไหมฮะ มันเป็นทางโลกทางธรรมที่เอามารวมกันหมดแล้วหรือไง
เออ
แล้วก็ใช่ไหมฮะอย่างเช่น ทาง แล้วถ้าเราไปดูแม้แต่สถาบันอุดมศึกษา
ค่ะ
ใช่ไหมฮะอย่างเช่น สถาบัน มหาวิทยาลัยมหิดลใช่ไหมฮะมหาวิทยาลัยมหิดลที่
อ๋อ ศูนย์สันติ
สถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษาเขาออกแถลงการเรียกร้องให้ยกเลิกม.44 ในกลางดึกคืนวันนั้น
ค่ะ อืม แต่ว่ารุ่งขึ้นไง
มหิดล ตัวมหาวิทยาลัยก็ออกมาตอบโต้หาว่าแบบคล้ายๆกับว่าเป็นการไม่ใช่การใช้ศิลปวิชาการแอบอ้างชื่อมหาวิทยาลัยในทางที่เกิดความเสียหาย
คือกำลังงงว่าที่จริงแล้วศูนย์สันติศึกษาเนี่ยมันคือเป็นสับเซตของมหาวิทยาลัยมหิดล
ต่อชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย เขาก็เป็นศูนย์สันติศึกษาเขาก็มีสิทธิ์มีเอกสิทธิ์เขามีหมายถึงว่าเขามีสิทธิ์ที่เป็นอิสระของเขาใช่ไหมเขาจะทำอะไรเขาก็เป็นเรื่องของเขาใช่ไหมก็เป็นสิทธิ์ของเขา
อืม มีความชอบธรรม อืม
ก็
แต่นามสกุลเขาต่อแต่นามสกุลต่อท้ายด้วยมหาวิทยาลัยมหิดลไง
ถ้าอย่างนั้นคุณก็ยุบไปสิ ก็ใช่ไงฮะแต่แม้มาเป็นมหาวิทยาลัยแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยนะฮะผมถามว่าคณาจารย์ธรรมศาสตร์จะไม่ต้องมาขออนุญาตสมคิดก่อนจะออกแถลงการอะไรไหม แล้วเวลาที่ไปแบบ วันนี้เนี่ยนะฮะก็คือแบบเครือข่ายและวิชาการสิทธิพลเมืองเขาก็แถลงบอกว่าถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอตอนที่ไป พากันไปเป่านกหวีดขัดขวางเลือกตั้งเนี่ยมหาวิทยาลัยมหิดลเคยขัดขวางอะไรเขาไหมเคยมาประณามอะไรเขาไหมก็ไม่มีใช่ไหมคือประเด็นนี้มันเป็นเรื่องของสิทธิและ
อืม
สันติวิธี
ค่ะ
เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของแบบว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมหิดลจะตั้งสถาบันอะไรนะฮะ สถาบันสิท อะไรสถาบันศีลธรรมศึกษาแล้วก็ การใช้อำนาจในยุคเผด็จการอะไรแบบนี้สนับสนุนการใช้อำนาจในยุคเผด็จการตั้งสถาบันแห่งมหาวิทยาลัยมหิดลไหม ก็ตั้งไปสิ <laughs> ใช่ไหม
เอ๊ะ <laughs> ดูแล้วมันจะงงไปใหญ่แล้วนะ
คือไม่ผมจะบอกว่า ผมไม่ได้อยากจะวิจารณ์แบบเจาะจงแต่ผมอยากบอกว่าภาวะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคือภาวะของการที่ มันสะท้อนภาพของคนที่ สนับสนุนการใช้อำนาจในการกวาดล้างธรรมกายเนี่ย มันสะท้อนภาพของคนที่แบบคิดเรื่องศีลธรรมมากแบบแล้วฝักใฝ่เรื่องธรรมะจนกระทั่งแบบคล้ายๆกับว่า ถ้าธรรมกายยังอยู่ต่อไปเนี่ยมันเป็นภัยและเป็นภัยร้ายแรงที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องจรรโลงศาสนาเราจะต้องสนับสนุนการใช้อำนาจเพื่อกวาดล้างธรรมกายอันนี้ก็คือแบบเป็นความคิดที่ว่าเนี่ยเราจะไปสู่ยุคพระศรีอานก็กำลังจะแบบว่าคล้ายๆกับว่า พ่อแม่สอนมาให้มีฮิริโอตปะอะไรแบบนั้นนะฮะก็แบบว่าการกวาดล้างธรรมกายจะนำเราไปสู่ยุคพระศรีอานจะไปสู่สวงสวรรค์อะไรแบบนี้ก็คือสวรรค์นิพพาน
อืม
คือทำนองนั้นอ่ะผมคิดว่ามันเป็นความคิดทำนองนั้นที่รู้สึกว่า ออกมาแบบ ออกมาเบรกพวกที่คัดค้านม.44 ทีนี้ก็คือแบบผมจะบอกว่ามันสะท้อนอะไรมันสะท้อนความคิดของพุทธสองข้างเนี่ย
ค่ะ
เราบอกว่าในขณะที่เราบอกว่าเราก็ไม่ได้เห็นด้วยกับธรรมกายในเชิงคำสอนเชิงอะไรต่างๆแต่มันก็เหมือนกับว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันก็หลุดโลกไปเลยไหมก็หลุดโลกไปเหมือนกันไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ อืม
แล้วก็แบบโทษทีฮะไม่ต้องห่วงนะฮะยุคภาษีอานเนี่ย เดี๋ยวรัฐบาลก็จะขึ้นภาษีแล้วไม่เป็นไรฮะ
<laughs> เอางี้ก็อาจกลับมาเรื่องของการใช้ม.44
คือ
คือตอนนี้พอมัน ระยะเวลาที่มันยาวนานเพิ่มมากขึ้นแล้วมันดูยังไม่รู้ว่าจะไปจอดตรงไหนหรือมันจะลงยังไงคือตอนนี้เอาเข้าจริงเนี่ยคนที่เป็นคน กุมบังเหียนเนี่ยก็มองแล้วก็กลัวเรื่องของมือที่สามอันนี้ต้องยอมรับคือมันยิ่งพอนานๆไปนานๆไปแต่บางที
มันมีมือที่สามที่ไหนฮะ
มันจะ ก็กลัว
ไม่มีหรอกครับ
ก็กลัว
ไม่มีหรอกครับการใช้คำว่ามือที่สามเนี่ยก็คือการพยายามที่จะยุยงแบบ อะไรอ่ะ คือเหมือนกับว่า กลัวว่าจะมีไม่ใช่กลัวเป็นการพยายามที่จะหาเรื่องให้มันมีชนวน สำหรับผมนะคือผมมองว่ามันไม่มีมือที่สามหรอกมันมีมือที่หนึ่งกับมือที่สอง
อืม
อาจจะเป็น 1.1 2.1 2.2 อะไรเขาก็พวกคือกลุ่มที่มันอยู่ในโซนเดียวกันนั่นแหละ
ค่ะ
ไม่ได้มีมือที่สามที่ไหนอย่างเช่นกรณีของธรรมกายของอะไรต่างๆนี่ก็คือมันก็คือคนที่สนับสนุนเขาหรือคนที่เห็นใจเขาอะไรต่างๆมันก็เริ่มกว้างขึ้นคือจริงๆตอนเนี้ยผมคิดว่าภาวะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราดูดุสิตโพลนะดุสิตโพลเนี่ยนะฮะดุสิตโพลเนี่ย
เออ แสดงความคิดเห็น
ก็คนก็คาดหวังว่าจะให้เจ้าหน้าที่ถอนกำลังออกจากวัดแล้วก็ปัญหาคลี่คลายนะฮะแล้วก็คล้ายๆกับว่าในขณะเดียวกันเขาก็อยากให้มีการดำเนินคดีตามกฎหมายว่าไปตามข้อเท็จจริง
อืม ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็คือจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกฝ่ายมีสติอะไรแบบเนี้ย
อืม
คือผมคิดว่าประชาชนทั่วไปตอนนี้มีความรู้สึกแบบเขาไม่ได้เข้าข้างธรรมกายนะ
ค่ะ
เขาก็มีความรู้สึกว่าเขา ก็อยากจะเห็นธรรมชโยแบบมอบตัว
อืม
หรือธรรมชโยถูกดำเนินคดีนี่เราพูดถึงคนทั่วไป กว้างๆอย่างที่ดุสิตโพลสำรวจมาเนี่ยนะ
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันเขาก็รู้สึกว่าไอ้การที่ ตำรวจทหาร 4-5 พันนายไปล้อมวัดนี่เขาก็รู้สึกว่ามันเกินไปเนาะ มันก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วอยู่อย่างนี้มันจะยังไงแล้วมันจะแบบว่ามันจะจบแบบไหนคือยังไงก็ยังเป็นวัดถึงแม้ว่าจะไม่เห็นด้วยยังไงแล้วคนในนั้นก็ยังแบบก็ยังเป็นพระก็ยังเป็นแบบส่วนหนึ่งเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรแบบ
อืม ค่ะ อืม
คือเขาไม่ได้แบบเลวร้ายอะไรถึงขั้นที่จะต้องไปแบบทำลายล้างเขาหมดอะไรเงี้ยคนก็จะมีความรู้สึกอย่างนี้เพราะฉะนั้นคนก็ไม่รู้สึกว่าอยากให้มันจบกันด้วยดี
ค่ะ
วิธีไหนที่จะจบกันด้วยดีเนี่ยตอนนี้สังคมก็รู้สึกว่าวิธีไหนจะให้จบกันด้วยดีแล้วก็อยากจะให้แบบเลิกประจันหน้าเลิกอย่างนี้เสีย
ค่ะ
นี่คือภาวะผมว่านี่คือภาวะที่มันเกิดขึ้นในความรู้สึกในสังคมไทยตอนนี้นะภาวะที่เกิดขึ้นคืออยากให้จบแล้วก็อยากให้จบด้วยดีจบด้วยสันติแล้วก็อยากให้เลิกประจันหน้ากันเสีย
อืม
คือถ้าได้ธรรมชโยมอบตัวก็ดีถ้าได้ธรรมชโยมาดำเนินคดีก็ดีนี่คือภาวะแบบนี้แต่ถ้าไม่ได้ล่ะนี่คืออะไรใช่ไหมนี่คือประเด็นว่าถ้าไม่ได้ธรรมชโยแล้วคืออะไรแล้วจะจบแบบไหน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เนี่ย ผมว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะทางรัฐบาลทางคสช.ก็พยายามจะตอบโต้ว่าก็ต้องเป็นกฎหมายกฎหมายต้องเป็นกฎหมาย แต่สังคมก็กำลังมองว่ากฎหมายนี่ที่ใช้เนี่ย มันเกินกรอบไปเยอะมันเกินความจำเป็นเกินอะไรอ่ะเกินความเหมาะสมไปเยอะนี่คือสิ่งที่สังคมเริ่มรู้สึกขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งคุณอภิสิทธิ์ยังออกมาพูดเลยว่านะฮะถ้าคนอย่างคุณอภิสิทธิ์พูดว่าให้รัฐบาลใช้ม.44
ค่ะ อืม
ด้วยความรอบคอบเป็นเรื่องอ่อนไหวเนี่ยนะฮะ
อืม
ผมว่ามันก็เริ่มเห็นอะไรแล้วล่ะฮะคือภาวะมันเริ่มแบบอยู่ในภาวะที่คนเริ่มรู้สึกว่า น่าจะหาจุดลงตัวที่พอเหมาะผสมได้ไหมใช่ไหม
เกรงว่าปัญหาเกิดจากการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันจะไม่มีประสิทธิภาพ
ครับแล้วก็ตอนนี้คุณปิยพงศ์กลิ่นพันธ์โฆษกคสช.ก็ออกมาบอกนะฮะบอกว่ากฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย
ค่ะ ไม่ได้นะ
แล้วก็บอกว่าไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วอนาคตถ้าไม่มีคสช.ไม่มีม.44
อืม
จะอยู่กันอย่างไร ผมจะแซวว่าถ้าผมเป็นศิษย์ธรรมกายผมก็จะบอกว่า เอ้าก็นั่นไง ถ้ามีประชาธิปไตยธรรมชโยก็จะมอบตัว <laughs> เปล่าผมหมายความว่าถ้ามีประชาธิปไตยถ้าไม่มีคสช.แล้วสังคมก็จะไปทวงธรรมชโยเอ้าไหนคุณก็จะมอบตัวไง ถ้าคุณไม่มอบตัวคุณเสียคนเลยนะเสียพระเลยนะอะไรเงี้ย
เออ อืม
เสียพระเสียคนยิ่งกว่าเสียคนเสียพระอีกอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า ดังนั้นต่อไปถ้าคสช.อยากมีคำแนะนำอะไรก็ เชิญคุณธนกิจไปให้คำแนะนำได้นะวันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
โอ้โห